สวัสดีครับเพื่อนๆ พูดถึงอาหารนะครับ อ่าโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ย มันมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็น่ารับประทานมาก แล้วตอนเนี้ยมันมีงาน THAIFEX ที่เมืองทองธานี ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารอะไรบ้างนะครับ เข้ามาแล้วครับ อุ้ยพอดีผมมาเจอ บริษัทเจริญอุตสาหกรรมหรือว่าจิ้นฮ่วยนะครับ ซึ่งพอดีเจอ ซี อี โอ พอดีเลยนะครับ คุณศักดาศรีแสงนาม เดี๋ยวก็ จะพาไปแนะนำ อาหารนะครับ คือเจริญอุตสาหกรรมเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกผลไม้อบแห้งปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อาหารเขานะครับ แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาชื่อแปะบ๊วย ซึ่งอร่อยมากครับ น่ากินมากเลยครับ เป็นมะม่วงอบกรอบ นะเดี๋ยวหลังจากพูดคุยกันแป๊บนึงผมก็จะขอสัมภาษณ์ เพราะว่า เจริญอุตสาหกรรมเนี่ยก่อตั้งมาหนึ่งร้อยปีแล้วครับ จัดว่าเป็นองค์กรร้อยปี เดี๋ยวเรามา ชมกันนะครับว่าเราได้พูดอะไรกับพูดคุยอะไรกับคุณศักดาศรีแสงนาม ซี อี โอ ของ บริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนนะครับ มาเลยครับเพื่อนๆ
นุ่มเคี้ยวง่าย
อร่อยอร่อย
อ่าเดี๋ยวคุณศักดาพูดถึงไฮไลท์งานนี้นิดนึงคุณทางนี้หน่อยไหม
ไฮไลท์งานนี้
ครับ
ก็วันนี้นะครับจิ้นฮ่วยก็มาออกงานงาน THAIFEX นะครับ เราก็มาออกงานเฟกทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่หนึ่งร้อยของเราด้วยนะครับแล้วเราก็มีสินค้าใหม่ที่มาอยากจะมาขายในงานนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือสินค้าตัวนี้ มะม่วงแบะบ๊วยเป็นมะม่วงผสมบ๊วย มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งประเทศนะครับ รสชาติถูกใจคนไทยนะครับ อันที่สองคือสินค้าตัวนี้ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ ที่ launch ในงานนี้โดยเฉพาะ เป็นสินค้าที่ ออกแบบ เพื่อให้ถูกหลักตาม อี เอส จี ด้วยนะครับ คือลดของเสียลดการปล่อยมลภาวะทั้งหลายนะครับ แล้วก็เป็นมะม่วง super soft จิ้นฮ่วยเนี่ยมีชื่อเรื่องมะม่วง soft dry นะครับ มะม่วงที่สมัยก่อนแรกๆสุดมะม่วงอบแห้งเนี่ยจะเป็นมะม่วงที่แข็ง
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วจิ้นฮ่วยก็พัฒนามะม่วงอบแห้งออกมาเนี่ยให้มันนิ่มมี texture ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เราก็นิยามมันว่า soft dry
อืม
แต่ตอนนี้เราไม่หยุดยั้งแค่นั้นครับ เราทำให้มันนิ่มกว่าเดิมไปอีก เราเรียกว่า
อืม
super soft เพิ่ง launch ครั้งแรกในงานนี้ ไม่มีใครอื่นในนี้ทำหรอกมีเราครับทำคนเดียวคนแรกในในงานนี้ ถ้าสนใจมาเชิญชิมได้เลย
ครับคุณว่ากินง่ายเคี้ยวง่ายทุกเพศทุกวัย
ใช่
งานมีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
งานมีตั้งแต่ วันนี้จนถึงวัน วันศุกร์นี้ครับ
อืม
นะฮะ
วันนี้วันวันอังคารถึงวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ถึงวันศุกร์นี้ส่วนวันเสาร์เนี่ยทางทางงานเขายังยังมีอยู่ก็เป็นการขายปลีกแต่เนื่องจากว่าเราเรามีงานฉลองร้อยปีเนาะ
ครับ อืม ครับ
นั้นเราคงไม่ได้มาร่วมขายปลีกแต่เราก็เปิดบูธไว้อย่างเงี้ย
อืมครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ขาย
เราเรามีเคล็ดลับอะไรครับที่คือ เขามีองค์กรร้อยปี <laughs> ใช่ไหมอันนี้ของเราเนี่ย ตั้งมาร้อยปีเนี่ยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรเรามีอะไรที่ดึงดูดที่แบบลูกค้าที่มันอะไรนะ
ก็คือ
จงรักภักดีกับสินค้าเรา
อันแรกสุดเลย บริษัทจะเดินหน้าต่อไม่ได้เพราะบริษัทคือ ไม่มีชีวิตเนาะ
ครับ
คนที่บริหารมัน ถ้าคนที่บริหารมัน ไม่สามารถอยู่ได้คือทะเลาะกันทำอะไรแต่ก็ไม่สามารถเดินหน้ามาถึงได้วันนี้ได้ อันแรกสุดเลยคือเรื่องวัฒนธรรมของครอบครัวนะ เราเป็นบริษัทครอบครัววัฒนธรรมครอบครัวของเราเนี่ยเราเคารพซึ่งกันและกัน
ครับ
ทำให้เราทำงานร่วมกันมาได้จนถึงร้อยปีบริษัทก็เลยไม่แตกแยก พอเมื่อสัตว์สามารถเดินหน้าต่อไปได้แล้วอะไรที่ทำให้ลูกค้าทั้งหลาย ยังจะสนใจซื้อสินค้าเราอยู่ อุดหนุนเราต่อไปเรื่อยๆจนครบร้อยปีเรามีเงินใช้ไปเรื่อยๆจนถึงครบร้อยปีก็อันนี้คือ วัฒนธรรมวิถีชีวิตของจิ้งหวย จิ้งหวยชื่อของเราเนี่ยจิ้งหวย
ครับ
นะครับ เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าสินค้าที่พัฒนาอยู่เสมอ
อืม
นี่คือวิถีชีวิตของเราเลยเราทำอะไรเราต้องพัฒนาอยู่เสมอเรามีของใหม่ๆออกมาอยู่เสมอมันก็เลยทำให้เราสามารถอยู่ลงมาถึงร้อยปีนี้ได้และอันอื่นๆอีกก็อย่างเช่นนะ คำว่าครึ่งเขียนครึ่งเขียนซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ทางบรรพบุรุษปลูกฝังให้กับทาง ลูกหลาน ว่าเธอจะอยู่ในในในที่ในในโลกนี้นะเธอต้องขยัน ประหยัดอย่าสุรุ่ยสุร่าย
อืมครับ
ถ้าสุรุ่ยสุร่ายหาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้
ครับ
คุณต้องรู้จักขยันและประหยัด และสุดท้ายคือวัฒนธรรมในการทำงานของเราเราทำงานแบบต้นไม้ที่เคยพูดบ่อยๆเสมอว่าเราทำงานแบบต้นไม้คือเราให้ความร่มเย็นแก่ทุกๆคนที่มันอยู่อาศัยไม่ว่าเป็นลูกค้าซัพพลายเออร์ผู้ถือหุ้น แล้วก็พนักงานทุกคนที่มาอยู่ภายใต้ร่มเงาของจิ้งหวยร่มเย็นหมด
จิ้นหัวเนี่ยตอนแรกเป็นกงสีเปลี่ยนเป็น กระจายหุ้นออกมาเนี่ยมันคือมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหมตอนที่เราเข้าตลาดใหม่ๆระบบกงสีเนี่ย
ก็ก็ก็ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะแต่ก่อนระบบกงสีเนี่ยก็คือเป็นระบบครอบครัวเนาะ
ครับ
ก็ทุกคนก็จะรู้สึกว่าอ่าฉันฉันเป็นเจ้าครับเจ้าข้าวเจ้าของนะฉันก็เข้ามาบริหารทุกคนก็
ครับ
เข้ามาเขาเรียกอะไร ปฏิสัมพันธ์กับบริษัทเยอะขึ้น
อืมครับ
แต่ตอนนี้ เราบริหารงานแบบ มืออาชีพแล้วทุกอย่างก็โปร่งใสตรวจสอบได้
อืม ครับ
กว่าจะทำตรงนี้ได้เราใช้เวลาอธิบาย หลายปีอยู่นะครับอธิบายไปทีละครอบครัวครอบครัวผมจะต้องขอทำแล้วนะเพื่อเพื่อจะส่งต่อบริษัทต่อไปในอนาคต
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ อืม ครับ